ใต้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  ใต้ต้นตอครับท่าน
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มใยอาหารผสมวิตามินซี ดีโทไนท์
ผ่านกันไปสร้างบทเพลงครับพี่น้องครับบทเพลงแรกไม่มีเทลงแล้วต่อกันด้วยรักสุดใจนะครับบทเพลงที่สามก็จะเป็นบทเพลงให้ฉันตายก่อนสร้างบทเพลงนะครับสร้างเรื่องราวสร้างลีลาในมุมมองของ เรื่องราวของความรักนะครับไม่ว่าจะเป็นไม่มีที่ลงรักสุดใจหรือว่าให้ฉันตายก่อน นี่คือใต้ต้นตอในบรรยากาศของความบันเทิงสาระและวัฒนธรรมกับผมนาล่วงราเชนกิ่งทองนะครับโดยบริษัทพีไฟเน็ตเวิร์กโดยคุณภาวัตโตคะคุณะนะครับคุณนุ่มรุนไม่ไฟแรงผู้มีวิสัยทัศน์มองลึกนึกไกลและกระใจกว้างที่เปิดโอกาสให้หมู่เราได้มีช่องทางในการเสพอรรถรสแห่งความสุขความบันเทิงสาระและวัฒนธรรม ผ่าน Globe Channel TV นะครับทีวีอินเทอร์เน็ตที่ สามารถติดตาม รับชมกันได้ทั่วโลกเลยทีเดียวแค่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตมีคอมพิวเตอร์สักเครื่องอีกจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือจะเป็น เครื่อง PC หรือว่าเครื่องมือของการสื่อสารได้สามารถเข้าอินเทอร์เน็ตได้กันแลกันได้ในทุก ระบบกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์นะครับมือถือ ที่มีสามารถเข้า Google ได้สามารถแลอินเทอร์เน็ตได้ก็สามารถแล ทีวีอินเทอร์เน็ตช่อง Globe Channel TV กันได้ด้วยนะครับเรือจะเป็นมี iPad iPod ก็แลกันได้หมดนี่คือไล่ช่องทางในการที่จะให้พี่น้องได้เลือกเสพ อรรถรสแห่งความสุขนะครับจากช่อง Globe Channel TV และก็มีรายการใต้ต้นตอที่นำเสนอ ในองค์คาพยพทั้งหมด แห่งจิตวิญญาณของความเป็นลูกปักใต้ดำเนินรายการโดยผมนาล่วงราเชนกิ่งทองที่ออกอากาศกันทุกวันในช่วงเวลา2 ทุ่มจนถึง4 ทุ่มนะครับพี่น้องสามารถติดตามรับชมกันได้ทั่วโลกเลยทีเดียวช่วงนี้ฝนฟ้านะครับเริ่มการเปลี่ยนแปลงจากฤดูร้อนเข้าสู่ฤดูฝน นะครับปลายร้อนต้นฝนก็ว่าได้ในช่วงนี้ก็ให้พี่น้องได้ดูแลสุขภาพสุขรูปของตัวเองนะครับ <laughs> สุขภาพ หลังจากที่เราต้องประสบกับภัย พิบัติเรื่องของ อากาศความร้อนมาตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาโดยเฉพาะหลังจากสงกรานต์กันแล้ว อากาศร้อนมากนะครับและก็มาในช่วงวันสองวันนี้ฝนตกนะครับได้เปลี่ยนแปลง จากภาวะของหน้าร้อนสู่หน้าฝน ก็เป็นธรรมดาปกติแล้วครับพี่น้องครับประเทศไทยเราโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีซ้ำฤดู นะจะมีฤดูฝนฤดูแล้งฤดูหนาว นะครับ หนาวมันไม่มีเท่าใดหนาวมีช่วงสั้นๆนอกจากภาคเหนือนะครับจะเป็นภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานหรือภาคใต้ภาคตะวันตก นะครับเราไม่ค่อยมีหน้าหนาวสักเท่าใดมีก็ช่วงเวลาสั้นๆแต่หน้าร้อนกับหน้าฝนนี่มีมากนะครับพี่น้องครับนี่คือสภาวะที่เราต้องประสบพบเจอ จากภาวะของภูมิอากาศณโลกยุคปัจจุบันที่เขาเรียกว่าโลกยุค มลภาวะเป็นพิษนะครับโลกที่มีการรณรงค์ในเรื่องของ ให้ มนุษย์มวลมนุษยชาตินะครับรวมกัน ประหยัดในการใช้ธรรมชาติ ในการทำลายธรรมชาตินะครับและก็เราต้องรวมด้วยช่วยกันรวมมือกันทั้งโลกในการ save นะครับ save world life save <laughs> save world life คือ save โลกใบนี้ให้กับวิถีชีวิตในโลกนี้นะครับได้มีชีวิตดำรงอยู่กันอีกนานๆ เราได้ใช้ชีวิตกัน เราได้ใช้ชีวิตกันบนโลกนี้ ไปชั่วลูกชั่วหลานแต่ถ้าเรา พลาดธรรมชาตินะครับธรรมชาติก็ รวนเร่รวนแปร มวลมนุษยชาติบนโลกใบนี้สัตว์ทั้งหลายที่มีชีวิตบนโลกใบนี้ก็อาจได้ มีชีวิตที่สั้นลงและโลกนี้ที่มีนักวิชาการหรือมีการรำลือกันว่าจะเกิดโลกแตกบางอะไรบาง ก็อาจจะเป็นจริงขึ้นมาได้ถ้าเราไม่รวมกันอนุรักษ์ไว้ซึ่งธรรมชาติที่ให้มันเกิดสมดุล ในโลกนี้นะครับพี่น้องครับแต่ว่าถ้าเราต้องการที่จะดูแลสุขภาพให้เกิดความสมดุลผมขอแนะนำนะครับ ผลิตภัณฑ์ของ P5 Network ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มโภชงที่สกัดมาจากธรรมชาตินะครับสกัดมาจากสมุนไพรถึง32ชนิด ที่จะดูแลสุขภาพร่างกายภายในของฐานให้มีภูมิต้านทาน ต่อโรคภัยไข้เจ็บต่างๆด้วยเครื่องดื่มโภชงและจะมีคลอโรเดนะครับ จะมีคลอโรฟิล คลอโรเดซึ่งมีคลอโรฟิลที่จะมีตัวล้างสารพิษในเลือดให้เลือดสมบูรณ์นะครับและมีดีโทไนตัวขับล้างสารพิษในลำไส้ในกระเพาะอาหาร นะครับจากกระบวนการกินสู่กระบวนการขับถ่ายกินแล้วถ่ายออกกินหัวขำถ่ายออกว่ารุงคือพังวาวออกว่ารุงนะครับพี่น้องครับล้างลำไส้ล้างกระเพาะอาหารโดยดีโทไนรสส้มนาวกินง่ายนะครับมี กาแฟไฟเบอร์กาแฟเป็นกาแฟที่มีตัวดักจับไขมัน นะครับ กินแล้วไม่มีไขมันอุดตัน เรือไม่มีไขมันพอกพูนในส่วนที่ไม่ต้องการนะครับด้วยกาแฟไฟเบอร์กาแฟกาแฟคอลลาเจนก็จะเป็นกาแฟที่มีรสหวานโดยไม่มีน้ำตาลนะครับกาแฟคอลลาเจนซึ่งเป็นกาแฟที่ทุกสกัดคอลลาเจนมาจากปลาเลน้ำลึกนอกเหนือจากไม่มีน้ำตาลแล้วทำให้ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อด้วยนะครับทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงมีเดลิมอนคาร์มอนสกัดรสช็อกโกแลตช่วยบำรุงสมองมีกาแฟเอ็มคอฟฟี่โกหรือกาแฟจุกรูนะครับกาแฟเอ็มคอฟฟี่โกหรือกาแฟจุกรูนะครับกินแล้วนกเข้าขั้นยันรุง เอ็มแม็กครับพี่น้องครับเอ็มแม็กผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงนกเข้า กินแล้วนกเข้าเล็กกลายเป็นนกเข้าใหญ่นกเข้าใหญ่กลายเป็นนกเข้าแข้งนกเข้าแข้งกลายเป็นนกเข้าทนนกเข้าทนกลายเป็นนกเข้า double ทน <laughs> เพราะฉะนั้นพี่น้องครับอย่าลืมนะครับเอ็มแม็กสกัดมาจากรากปลาไหลเผือกใหญ่ นะครับมีคุณสมบัติพิเศษเพิ่มฮอร์โมนเพศชายขยายกล้ามเนื้อ นะครับให้มีความคงทนด้วยไม่ใช่ขยายธรรมดาด้วยเอ็มแม็ก นะครับผมได้แลกในเรื่องของ สภาพอากาศในก่อนหน้าที่จะเร่งหนึ่งผลิตภัณฑ์ของ P5 Network นะครับและอย่าลืมนะครับต้องการใช้ผลิตภัณฑ์ของ P5 Network ติดต่อมาได้ติดต่อได้ที่ ตามเบอร์ที่พี่น้องได้และเห็นตามสื่อต่างๆของ P5 Network เลยก็แล้วกันนะครับแล้วก็มากลับมาสู่ข่าวคราวที่มีการเตือนมาจาก สำนักพยากรณ์อากาศกรมอุตุวิทยานะครับกระทรวงเทคโนโลยีและการสื่อสารนะครับ กรมอุตุวิทยาประกาศเตือนภัยเรื่องฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในเป็นฉบับที่7นะครับในช่วงวันสองวันนี้กรมอุตุวิทยาออกประกาศเตือนภัยเรื่องฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่านะครับลงวันที่6โดยระบุว่าลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยมีกำลังค่อนข้างแรง นะครับซึ่ง จะทำให้ลักษณะนี้จะทำให้ตะวันตกของประเทศไทยและตะวันออกมีฝนหนาแน่นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือและภาคกลาง นะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้ เตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับเตรียมตัวกันให้พร้อมอาจจะมี ภัยพิบัติเกิดขึ้นจากฝนตกหนักและพื้นที่เสี่ยงภัยตามที่ลาดเชิงเขาแค่กับทางน้ำไหลผ่านนะครับบริเวณจังหวัดในมังพี่น้องฟังกันดีนะครับบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงรายเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยตากกำแพงเพชร นครสวรรค์อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรีและก็ระวัง อันตรายจากฝนตกหนักทำให้เกิดภาวะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่6ถึงวันที่9พฤษภาคม 255นะครับพี่น้องครับส่วนพี่น้องชาว แทบชายฝั่งอันดามัน ก็ให้ระมัดระวังในการเดินเรือช่วงวันสองวันนี้ช่วง2-3วันนี้นะครับพี่น้องครับนี่คือการประกาศมาจากสำนักพยากรณ์อากาศกรมอุตุวิทยานะครับกระทรวง เทคโนโลยีและการสื่อสารเพราะฉะนั้นพี่น้องที่อยู่ใน พื้นที่จังหวัด ย้ำอีกครั้งนึงครับพี่น้องครับผมจะบอกกันอีกครั้งนึงในเรื่องของจังหวัดต่างๆที่มีการเตือนมาจากกรมอุตุนะครับอย่างเช่นจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงรายเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่น่าน อุตรดิตถ์สุโขทัยตากกำแพงเพชรนะครับนครสวรรค์ อุทัยธานีกาญจนบุรีแล้วก็ราชบุรีนะครับนี่คือพื้นที่จังหวัดต่างๆที่ให้มีการระมัดระวังเป็นกรณีพิเศษ นะครับในเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติเนื่องจากฝนตกหนักอาจจะมีน้ำป่าไหลมาโดยเฉพาะพี่น้องที่มีบ้านหรือว่าญาติพี่น้องที่เล่อยู่โดยเฉพาะน้องๆเพื่อนๆพี่ๆทั้งหลายนะครับที่เล่ทางอินเทอร์เน็ตอาจจะอยู่ในเมืองเราอาจจะมีญาติพี่น้องอยู่ในพื้นที่จังหวัดต่างๆที่ผมได้เล่งมาเรียกเดี๋ยวใจก็ให้โทรศัพท์ไปบอกไปกล่าวไปเตือนกันด้วยนะครับว่ากลัวว่าอี ฝนตกเลยชะลาใจไม่ได้นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องของ วิถีแห่งความเป็นอยู่ของพี่น้องนะครับเรื่องของ อาหารการกินเรื่องข้าวข้องเพลง ปัจจัยในการดำรงชีวิตทางไล่ทางภาครัฐก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับโดยนายกรัฐมนตรีได้มีการสั่งการไปยังรัฐมนตรี กระทรวงเทคโนโลยีของการ เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือกระทรวง ICT นะครับซึ่งนายนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพนะครับได้กล่าวภายหลังจากลงตรวจ สอบราคาสินค้า ซึ่งเป็นตัวอย่างในตลาดหญิงเจริญนะครับ ซึ่งจากการตรวจราคาสินค้าในตลาดสดผมว่าไม่ต่างจากปีที่แล้วทางราคาหมูและ ราคาผัก นะครับทางด้านนายธนุศักดิ์เหล็กอุทัยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับได้กล่าวภายหลังตรวจสอบ โครงสร้างราคาสินค้าในตลาดสดบางขุนซี่นะครับจรัญสนิทวงศ์ บอกว่าสินค้ามีทั้งถูกและแพงขึ้นตามฤดูกาลเช่นผักบุ้งจีน ราคาถูกลงแต่ส้มนาวราคาแพงขึ้นและกับเนื้อหมูราคาคงที่ส่วนไข่ไก่ถูกลงกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อนถึงฟองละ1 บาท นะครับซึ่งราคาสินค้าที่แพงขึ้นจากต้นทุนจากการขนส่งเป็นหลักเนื่องจากราคาสินค้าต้นทุนก็มาจากขนส่งก็คือน้ำมันและครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้น ก็ขอให้ภาครัฐนะครับ และก็ภาครัฐก็ยอมรับว่าการกระทรวงการคลังลดภาษี อัตราภาษีสรรพสามิต น้ำมันดีเซลเพื่อพยุงราคาดีเซลจนทำให้รัฐได้สูญเสียรายได้ถึง 9,000 ล้านต่อเดือนนั้นพ้นของมาตรการดังกล่าวไม่ไปถึงประชาชน ซึ่งต้องนำไปทบทวนเรื่องการต่ออายุมาตรการดังกล่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยจะเสนอนายกรัฐมนตรี พิจารณาต่อไป นะครับ ก็ ภาครัฐ ก็มีส่วนในการที่จะดูแลคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนนะครับเรื่องนี้ผมคิดว่าก็ต้องมีความจริงจังและจริงใจในการแก้ไขปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนภาครัฐก็ ต้องมีความ จริงจังและจริงใจในการดูแลแก้ไขปัญหาเหล่านี้และความเป็นจริงเป็นผันพรื้อ นะครับ พี่น้องประชาชน ซื้อ ข้าวข้องแพงในการที่จะไปประกอบอาหาร หรือว่าหลายๆคนซื้อแกงทุ่งก็มีราคาเพิ่มขึ้นนะครับ กลไกต่างๆของภาครัฐ ที่จะมาดูแลควบคุมราคาสินค้า ที่จะไปส่งผลกระทบต่อ ผู้มีรายได้น้อยผู้มีรายได้ปานกลางไอ้คนที่มีเงินร่ำรวยนั้นเขาปันพื้นเขาก็อยู่ได้แต่พี่น้องครับก็ ขอให้ภาครัฐนะครับได้มีความละเอียดในการดูแล คุณภาพชีวิตของพี่น้องนะครับในการที่จะ มีชีวิตอยู่ในสภาวะสังคมในยุคปัจจุบันไม่ว่าจะเป็น เรื่องของ อาหารการกินในเรื่องของเครื่องจับจ่ายใช้สอยเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆบางทีรัฐมนตรีไปตรวจแค่รัฐในรัฐนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้ทั่วถึงกลไกต่างๆของภาครัฐ ระบบราชการทั้งหมดจริงๆแล้วผมว่าคิดว่าต้องมีความจริงจังและจริงใจในการตรวจสอบข้อมูลนะครับสืบเสาะหา ข้อมูล ที่เป็นจริงนะครับส่งไปหน่วยเนื้อเพื่อที่จะได้มีมาตรการในการดูแล พี่น้องประชาชนผู้มี รายได้น้อยซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่ของชาติบ้านเมืองของเราเลยทีเดียวนะครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นนี้ก็ ผมก็เป็นคนหนึ่งและก็ผมเชื่อมั่นว่าพี่น้องที่แลอยู่ทางบ้านก็เป็นอีกหลายๆฐานนะครับที่จับตาแลในเรื่องนี้กับการแก้ไขปัญหากับการออกมาตรการในการควบคุมราคาสินค้าที่ส่งผลกระทบต่อปากท้องของพี่น้องประชาชนอีกต่อไปนะครับช่วงนี้มีบทเพลงดีๆอีก3บทเพลงที่จะให้พี่น้องได้เสพอรรถรสกันนะครับช่วงหน้าถึงเคยถึงกีมิน บทเพลงแรกวนพิธีกรจากพระส้นฮานา และก็คนไม้ไร่นะครับดวงจันทร์สุวรรณีพร้อมด้วยโฆษกงานบุญเอกชัยศรีวิชัยสร้างบทเพลงนะครับเบรกหน้าถึงเคยถึงกีมินกับผมเชียงครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มมอลต์สกัดปรุงสำเร็จรสช็อกโกแลต เดลี่มอลต์